ที่จังหวัดสตูลมีการจัดพิธีแต่งงานแปลกตาให้กับฝาแฝดชายหญิงอายุเพียง เก้า ขวบ เพื่อเป็นการแก้เคล็ดตามความเชื่อดั้งเดิม พิธีจัดขึ้นที่บ้านเลขที่ หนึ่งแปดเก้า หมู่ที่ แปด ตำบลนิคมพัฒนา อำเภอมะนัง ครอบครัวลาภวงค์ได้จัดงานมงคลสมรสให้กับเด็กชายประวันวิทย์หรือน้องสเปค และเด็กหญิงกนกออนหรือน้องปันปันท่ามกลางญาติพี่น้องและชาวบ้านที่มาร่วมเป็นสักขีพยานอย่างคึกคัก บรรยากาศงานแต่งจัดเหมือนจริงทุกขั้นตอน ทั้งขบวนขันหมาก สินสอดทองมั่นมูลค่า สามแสน บาท พร้อมทองคำ สอง บาท รวมถึงพิธีทางสงฆ์ การผูกข้อมือและสวมแหวน ท่ามกลางรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของผู้ร่วมงาน คุณกัลยาพรมารดาของฝาแฝดเล่าว่า สาเหตุที่ต้องจัดพิธีครั้งนี้ เพราะตามความเชื่อโบราณ หากครอบครัวมีลูกเป็นฝาแฝดชายหญิง จะเกิดเรื่องไม่ดี อาจทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีอันเป็นไป จึงต้องจัดพิธีแต่งงานเพื่อแก้เคล็ดและสร้างความสบายใจให้กับครอบครัว สำหรับความเชื่อนี้พบได้ทั้งในภาคเหนือและภาคใต้ เชื่อกันว่าเป็นการหลอกวิญญาณที่เคยเป็นคู่รักกันในอดีตชาติ แต่พลาดพลั้งจนต้องมาเกิดเป็นแฝดต่างเพศในชาตินี้ การแต่งงานจึงเป็นสัญลักษณ์เพื่อป้องกันเคราะห์ร้ายและเสริมให้อายุยืนยาว งานแต่งแก้เคล็ดครั้งนี้จึงไม่เพียงสะท้อนความศรัทธาในประเพณีท้องถิ่นเท่านั้น แต่ยังแสดงถึงความรักและความห่วงใยที่ครอบครัวมีต่อลูกๆอีกด้วย